ดูดวงชาวราศีกัน ยักษ์เขียวเตือน รีบปิดประตู ระวังคนร้าย อำนาจบารมีวาสนา ยักษ์เขียวคอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งแสงสว่าง นะเพราะว่ายักษ์คอยช่วยเหลือคอยปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านรวยรวยด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ตัวท่าน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ตกตำแหน่ง The Magician ท่านจะเจริญรุ่งเรืองงอกงามเป็นลูกรักของทวยเทพถ้าผมรับทรัพย์รวยโชคท่านได้ปฏิบัติดอยการนี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ถ้าผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด สองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาขอทำนายว่าท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะรวยด้วยรวยตอนนี้ไปการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาเข้ามาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองงอกงามขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เพราะฉะนั้นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ขอทำนายว่าโชคชะตาของท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งม้าพยอง ท่านจะรู้สึกคึกเขิมเหมือนกับมีใครบางคนคอยช่วยเหลือปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาได้เจอในสิ่งที่ใช่ แก้วแหวนเพชรนิลจินดานะผมเงินทองบารมีวาสนาจะเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม การที่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดเหมือนมีดดาบปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง เพราะฉะนั้นท่านได้รับโอกาสทองโอกาสดีถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นเทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีให้แก่ตัวท่าน นั้นเตรียมตัวร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชค อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาแบบนี้โดนปิดกั้นขอทำนายว่าท่านโดนปิดกั้นเอาไว้แต่ถ้าใครบางคนเข้ามาเปิดดวงชะตาท่านเมื่อไหร่เหมือนกับเปิดตาที่สามขึ้นมาท่านจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน จะนั่งอยู่บนบัลลังก์ได้รับถ้วยทองโอกาสทองเป็นเศรษฐีเป็นอย่างมากที่สุด นะผมเอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นการได้รับถ้วยทองพละพลังอันยิ่งใหญ่ นะครับผมเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาปักลงมาตรงกลางใจนะครับผมท่านจะได้ตกใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองโอ้โหเงินมาจากไหนเนี่ยนะครับผมเตรียมตัวร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาแบบนี้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว The Death บังเกิดขึ้นในโชคชะตาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายจะขอทำนายว่าสิ่งเหล่านั้นจะมาลายหายไปสิ้นเพราะว่าท่านจะปลดหนี้ปลดสินดวงชะตาจะเปิดออกรถใหม่ป้ายแดง บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผม Mini Cooper Ferrari Lamborghini รถเบนซ์โอ้โหจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเพราะดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นเทวดาลงมาจุติทำไมจะเป็นไปไม่ได้ นะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้นะครับท้ายคลิปเราจะรับฟังนะเพลงดูดวงกันยาวๆนะครับของยักษ์สีเขียว มาเตือนท่าน ฉันเป็นคนรักเก่าตั้งแต่อดีต
ยักษ์สีเขียวมาเตือนฉันเป็นคนรักเก่าอดีตชาติมาบอกว่ามีคนคิดร้ายกับคุณนะให้ระวังให้มาเพราะดวงชะตาคุณ กำลังจะรวยมากเกินหน้าเกินตาใครบางคนเลยมีคนคิดร้ายมากมากแล้วเธอละคิดถึงตอนเราเป็นยักษ์สีเขียวที่อยู่ด้วยกันไหม ให้ระวังให้มากเพราะดวงชะตาคุณกำลังชะตาของกันนาคม เลยมีคนคิดร้ายมากมากแล้วเธอละคิดถึงตอนเราเป็นยักษ์สีเขียวที่อยู่ด้วยกันไหม ยักษ์สีเขียวมาเตือนฉันเป็นคนรักเก่าอดีตชาติมาบอกว่ามีคนคิดร้ายกับคุณนะให้ระวังให้มากเพราะดวงชะตาคุณ กำลังจะรวยมากเกินหน้าเกินตาใครบางคนเลยมีคนคิดร้ายมากมากแล้วเธอละคิดถึงตอนเราเป็นยักษ์สีเขียวที่อยู่ด้วยกันไหม ให้ระวังให้มากเพราะดวงชะตาคุณกำลังชะตาของกันนาคน เลยมีคนคิดร้ายมากมากแล้วเธอละคิดถึงตอนเราเป็นยักษ์สีเขียวที่อยู่ด้วยกันไหม ดูด้วยกันไหม อยากสีเขียวมาเตือนฉันเป็นคนรักเก่าอดีตชาติมาบอกว่ามีคนคิดร้ายกับคุณนะให้ระวังให้มากเพราะดวงชะตาคุณ กำลังจะรวยมาก เกินหน้าเกินตาใครบางคนเลยมีคนคิดร้ายมากมาก แล้วเธอล่ะ คิดถึงตอนเรา อยากสีเขียวมาเตือนฉันเป็นคนรักเก่าอดีตชาติ มาบอกว่ามีคนคิดร้ายกับคุณนะให้ระวังให้มากเพราะดวงชะตาคุณ กำลังจะรวยมากเกินหน้าเกินตาใครบางคนเลยมีคนคิดร้ายมากมาย แล้วเธอล่ะ คิดถึงตอนเราเป็นยักษ์สีเขียวที่อยู่ด้วยกันไหม ยักษ์สีเขียวมาเตือนฉันเป็นคนรักเก่าอดีตชาติ มาบอกว่ามีคนคิดร้ายกับคุณนะให้ระวังให้มากเพราะดวงชะตาคุณ กำลังจะรวยมากเกินหน้าเกินตาใครบางคนเลยมีคนคิดร้ายมากมายแล้วเธอล่ะคิดถึงตอนเราเป็นยักษ์สีเขียวที่อยู่ด้วยกันไหม อยากดูด้วยกันไหมคิดถึงไหมกันยักษ์สีเขียวที่อยู่ด้วยกันไหม ไประวังให้มากเพราะดวงชะตาคุณกำลังจะรวยมากเกินหน้าเกินตาใครบางคนเลยมีคนคิดร้ายมากมากแล้วเธอล่ะคิดถึงตอนเราเป็นยักษ์สีเขียวที่อยู่ด้วยกันไหม รู้กันไหม อยากดูด้วยกันไหมคิดถึงไหมกันยักษ์สีเขียวที่อยู่ด้วยกันไหม ไประวังให้มาเพราะดวงชะตาคุณกำลังจะรวยมากเกินหน้าเกินตาใครบางคนเลยมีคนคิดร้ายมากมากแล้วเธอล่ะคิดถึงตอนเราเป็นยักษ์สีเขียวที่อยู่ด้วยกันไหม รู้กันไหม รู้กันไหม